สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกับผมปาร์คครับวันนี้ช่องปาร์คเอฟเวอร์ครับ ออกมาก็เจอที่อะไร
โอ้ยลืมกินยา
เจออะไรอีกวะเนี่ย เออมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว ร่างไฮบริดเลย
หนูกินข้าว
มาดิ
โอ้ข้าวไปกินหาเลย
ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันก่อนช่วยจะฆ่ามึงก่อนเลยโอ้ย เรียบร้อย ไอ้เหี้ยปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ มาเดี๋ยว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  อ่า เออ
ให้เวลาอีกหนึ่งชั่วโมงนะใครจะเล่นอะไรอาบน้ำอาบน้ำอะไรอ่ะ
ขาด
สี่ทุ่มปิดไฟนอนนะคะ
ครึ่ง
ใจบอ อันหนูจะซื้อกระเป๋าเดินทางเหรอ เรื่องสิ ของพ่อไง ไม่เอา ใหญ่ดิ ไม่ ใหญ่ใหญ่ไปเหรอ หนูพูดอะไร
โอเค มันเก็บมันได้ของอะไรไม่รู้
เออ
เสียเวลาไปประมาณสี่นาทีแล้วค่ะ
ดีนะ ดีนะที่มันถึงร้อย
โอเคฟังก่อน
อ๋อจะเอาเศษไปใส่กระปุกเอาเอาพันหนึ่งไปใส่เงิน เก็บ
ฟาร์ม
นะ
เลเวล
ก็บอกว่าจะเอาเศษมาใส่กระปุกแล้วเอาแบงค์พันไปใส่ธนาคารไม่ใช่เหรอ
ตีให้ตายให้หมด
เหนื่อยแทบตาย มือแถมยังมือแตกอีก
อึ๊บ อันนี้ น่าจะ โอเค ตรงนี้ถึงตัว ไป มันสี่ร้อยห้าสิบแล้วก็ฆ่าบอสหนึ่งตัวก็จะภารกิจของเราสำเร็จ
วันหลังก็ไปนอน
เปิดมาก็แข็งแกร่ง
วันหลังก็ไปนอน
แต่ว่าเดี๋ยวจะให้มันยืดยาวกว่านี้อีก เข้าใจไหม ฮึบ ว้า ยิงสโนว์คิสโนว์ ยิงสโนว์ มาที่ อยากเจอ จังเลยเอาเลยปฏิปฏิ โอ้ นึบ สี่ร้อยสิบแล้วอ่ะอ่ะสี่ร้อยสิบแล้วก็ได้ อะไรเพื่อน ทำไมมันไม่ลุกขึ้นอ่ะ ทำไมมันไม่ลุกขึ้นอ่ะ ระวังตายนะ อ๋อไอพีเหมือนแน่ เราไม่ได้มีคิงสโนว์แล้ว เอาดิ ปลา ตายให้หมด ตายให้หมด ตายให้หมดมามามาเดี๋ยวมาฟาร์มเรื่อยๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวไปนอนหน่อยไหม นอนอยากให้ผมฟาร์ม มามามาเออ อ่าเดี๋ยวตีน้องเขาตีก่อน โอเค เดี๋ยวบอสสุดท้ายตัวสุดท้ายละ โอเคตัวสุดท้ายยังยังนะ อุ้ย มันก็ตัวสุดท้ายมากเลยนี่สิบเจ็ดสิบพอดีเป๊ะ แล้วก็ให้คลิปครับอันนี้ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ และใครที่ชอบคลิปนี้ขอให้คนกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมไปก่อนล่ะบาย อย่าลืมดูกันล่ะ subscribe นะเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะมีอะไรรออยู่ ฝากกดติดตามด้วยครับบ๊ายบายครับ